สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับออยอีกแล้วค่ะ จากช่อง Channel ออยฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้ออยก็มากับตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งนะคะ ในรุ่น XLS นั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายของคันนี้จะอยู่ที่ 889,000 บาทนั่นเอง วันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดหน้าวิกเตอร์กระจังหน้าเชอรากีหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็ได้มีการอัปเกรดในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าทรงเชอรากีนั่นเองค่ะ จะเป็นทรงแนวตั้งแบบนี้เลยจะมีไฟ LED bar ให้ทั้งหมด 3 ดวงนะคะ ด้านหลังจะมาพร้อมกับตัวตะแกรงรังผึ้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่มีกล้องหน้านะคะเขาก็จะมีตำแหน่งของตัวกล้องหน้านะคะเว้าไว้ให้แบบนี้เลย ลูกค้าก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าตัวตำแหน่งกล้องในรุ่นที่มีกล้องหน้าเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเลย แล้วก็ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะ มีไฟวิ่งกลางวันรูปทรงตัว C เป็นแสงสีขาวด้วย ความพิเศษของตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็คือในส่วนของตัวกระจังเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟตกแต่งนะคะ เป็น LED สีขาวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ฝั่งละ 2 ดวงนั่นเองค่ะ และติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวอะคริลิกนะคะ เป็นอะคริลิกฝากระโปรงนั่นเองค่ะ เป็นคำว่า Ranger นะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ตัดกับตัวสีรถนะคะ ซึ่งเป็นสีขาวนะคะ ก็จะดูโดดเด่นมากๆเลย และในส่วนของตัวชายกันชนด้านล่างนะคะ ก็เป็นชุดงานวิกเตอร์นี้เขาจะตัดเป็นสีดำเงานะคะ และก็สีดำด้านแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสีรถนะคะ ต้องบอกว่าสวยลงตัวและตัดกันได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ มีการเว้นเว้าในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้ในรุ่นที่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เราใส่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ด้านล่าง ของตัวชายกันชนนะคะ หรือว่าตัวสเกิร์ตก็จะมีคำว่าวิกเตอร์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ลงตัวมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มิติด้านข้างของคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ ของงานวิกเตอร์เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ ตัวคิ้วล้อนะคะ เราไม่ได้เจาะเพิ่มเติมที่ตัวรถเลยนะ เราใช้เป็นการซีลซิลิโคนแล้วก็ติดในตัวของตัว 3M เพิ่มเติมเข้าไปนะคะทำให้ตัวชิ้นงานแนบชิดกับตัวรถ แล้วก็ยึดจาก พุกเดิมที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลย แล้วก็ช่วงล่างค่ะยกให้นะคะอยู่ที่ 2 นิ้วนะ แล้วก็ในส่วนของตัวปีกนกเนี่ยเป็นปีกนกปรับองศาของตัวงานออปชันนะคะ จะช่วยให้ตัวหน้ายางนะคะ รับกับถนนได้ดีนะคะ เวลาที่เรายกนะคะ ตัวหน้ายางก็จะรับกับถนนได้ไม่เหมือนกับตัว รถเดิมที่มาจากโรงงานนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ เป็นงานของ A Vampire นะคะ ตัวนี้จะเป็นก้าน Y สีดำเงา แล้วก็จะเป็นขีดเงินด้านนอกนะคะ อันนี้ offset ลบอยู่ที่ 24 นะคะ แล้วก็ยาง Cross Leader 33คูณ12.5 R 20 นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าจะได้ดอกยางหล่อๆ โหดๆ แบบนี้กันไปเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดนะ ที่ชอบเป็นยาง RT นะคะ ก็สามารถแจ้งออยเข้ามาได้เลย มิติตัวรถด้านข้างก็จะอยู่ประมาณนี้เลย พอเราใส่คิ้วล้อแล้วนะคะ ก็จะล้นออกมานิดนึง ทรงเมกาที่ลูกค้านิยมนั่นเองค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ รอบคันเลย ติดตั้งคิ้วกันสาดให้ด้วย แล้วก็เบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ สำหรับภายในนะ อัปเกรดให้ค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะ เพราะว่า XLS เนี่ยเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้อัปเกรดให้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำล้วนแบบนี้เลย มีความเป็นสปอร์ตคุมโทนแล้วก็ทำให้ดูแลรักษาง่ายด้วย ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ Ford ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ และตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเวลาที่เราขับขี่เนี่ยพวงมาลัยจะเริ่มมีความหน่วง แต่ถ้าเมื่อไหร่ความเร็วนะคะ เราลดลงช่วงเลี้ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้พวงมาลัยเบาแล้วก็สามารถใช้งานได้ดี แต่ว่าไม่ได้เบาจนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วเลยนะ อันนี้เขาจะแสดงค่าเวลาที่แจ้งเตือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมัน ตำแหน่งเกียร์นะคะ เขาก็จะโชว์ทั้งหมดเลยที่หน้าจอนี้เนาะ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางค่ะ ก็จะได้เป็นขนาด 10.1 นิ้วแบบนี้เลย ทัชสกรีนได้เต็มหน้าจอ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้วนะคะ แบบไร้สายเลย มีช่องชาร์จนะคะ ไม่เป็นของตัวช่อง Type C แล้วก็ USB มาให้นะคะ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดค่ะ ภายในก็จะดูหรูหราประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหลังเลยสำหรับด้านหลังเนี่ยก็มีการยกให้นะคะ อยู่ที่ 2 นิ้วเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ช่วงล่างของ Ford นะคะ เปลี่ยนจุดยึดโช้คนะ อยู่นอกแซสซีรถค่ะทำให้รถเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองค่ะ มีบันไดเหยียบข้างมาให้แล้วนะ ในราคา 889,000 บาทเท่านั้นเอง และไฟท้ายนะคะ อัปเกรดให้เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เลยนะสำหรับคันนี้ก็คือจากเดิมนะคะ ไฟเขาจะติดแค่ครึ่งเดียวนะ อันนี้จะเป็นแบบ Full Option เหมือนกับตัวท็อปหรือว่ารุ่น Wildtrak ของเรานั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะจัดเต็มเลย FORD สำหรับตัวกาบฝาท้ายลูกค้าเลือกสีเลือกแบบได้นะสำหรับอันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกนะคะ จะเป็นพื้นสีดำด้านนะ ตัวฟอนต์ FORD จะเป็นสีดำเงา โลโก้ Ford จะมีกล้องด้านหลังนะคะ ที่โชว์หน้าจอ 10.1 นิ้วภายในตัวรถนั่นเองค่ะ และยังมาพร้อมอะคริลิกฝาท้ายนะคะ เป็นคำว่า Ranger สีดำเงาแบบนี้ด้วย กันชนท้ายด้านหลังมีมาให้จากโรงงานแล้ว เป็นกันชนท้ายทรงห้างนั่นเองค่ะค่ะก็ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะติดตั้งในส่วนของตัว roll bar เหล็กนะคะกันชนท้ายเหล็กหรือว่าตัวบันไดด้านข้างนะคะ ก็สามารถแจ้งกับออยเข้ามาได้เลย คันนี้นะคะเราก็จัดส่งให้กับลูกค้านะคะจาก FC จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยหล่อลงตัว ลูกค้าเน้นแบบ clean clean ลงตัวแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ทักหาเซลล์ออยได้เลยนะคะ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นก่อนก็ได้นะ ว่าอยากได้งบอยู่ที่เท่าไหร่อยากแต่งสไตล์แบบไหนนะคะ หรือว่าปรึกษาด้านเครดิต ก็สามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ออยฝากคุณลูกค้านะคะ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับออยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ